เดี๋ยวเรามาศึกษาในเรื่อง เอ่อผู้ที่สร้างบารมีเป็นพระโพธิสัตว์ จากอนิยตโพธิสัตว์ซึ่งเป็นพระโพธิสัตว์ที่ยังไม่เที่ยงแท้ว่าจะได้เป็นพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตจริงๆหรือเปล่า ยกสถานะจากอนิยตโพธิสัตว์เป็นนิยตโพธิสัตว์เมื่อได้รับพุทธพยากรณ์ครั้งแรกว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตอย่างแน่นอน ก็จะได้อานิสงส์ ก็คือจะไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพ 18 ประการเดี๋ยวเราไปดูกัน หนึ่งก็คือ เมื่อเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยก็จะไม่เป็นคนตาบอดแต่กำเนิด แต่มาบอดภายหลังไม่เป็นไรนะ อานิสงส์ข้อสองเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ไม่เป็นคนหูหนวกแต่กำเนิดนะมันหนวกทีหลังไม่เป็นไร อานิสงส์ข้อสาม เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ไม่เป็นคนบ้า อานิสงส์ข้อสี่เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ไม่เป็นคนใบ้ อานิสงส์ข้อห้าเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ไม่เป็นคนแคระหรือคนง่อยเปี้ย อานิสงส์ข้อหกเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ไม่เกิดในชนชาติมิลักขประเทศก็คือหมายถึงไม่เกิดในประเทศที่ ไร้อารยธรรมนะ พวกที่ไม่มีการศึกษาไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรนะประเทศป่าเถื่อนพวกกินคนกินเนื้อคนอะไรอย่างเงี้ยประเทศแถวแถบถ้าเป็นปัจจุบันนะก็แถบ แอฟริกาบางประเทศนะทวีปแอฟริกาบางประเทศแล้วก็อเมริกาใต้ชนเผ่าที่กินคนกินเนื้อคนนะอยู่ในป่าลึกอะไรพวกนี้นะเรียกว่ามีลักษณะประเทศ อันนี้ส่งข้อเจ็ดนะไม่เกิดในท้องของนางทาสี นางทาสีนี้ไม่ได้หมายถึง <laughs> ทาสีบ้านอะไรอย่างนี้นะ ทาสีเนี่ยถ้าตัดสระอีออกก็คือทาส นางทาสีก็คือนางทาส ไม่เกิดในท้องของนางทาสเพราะว่าถ้าเกิดในท้องของนางทาสเนี่ย ก็จะเป็นลูกทาสไม่มีอิสระไม่เป็นไทยแก่ตัวเองนะจะไม่เกิดในท้องของนางทาส อันนี้ส่งข้อแปดไม่เกิดเป็นคนนิยตมิจฉาทิฏฐิ ก็คือ นิยตมิจฉาทิฏฐิหมายความว่ามิจฉาทิฏฐิแบบสุดโต่งเลย มิจฉาทิฏฐิดิ่งเลยนะ ภาษาพระท่านเรียกว่าเป็นรากเหง้าของวัฏฏะหรือเป็นตอแห่งวัฏฏะ ก็คือพวกที่ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องนรกสวรรค์เรื่องบุญเรื่องบาปนรกสวรรค์มีจริง อะไรพวกนี้ไม่เชื่อเลยไม่เชื่อแบบสุดโต่งเลยนะ ไม่เชื่อแม้แต่มีความคิดแม้เพียงน้อยนิดในใจไม่เชื่อเลยถ้ายังแบบทำบุญเผื่อเหนียวอยู่ ยังเชื่อบ้างนิดๆหน่อยๆอย่างเงี้ยไม่ถือว่าเป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิไม่ถือว่าเป็นมิจฉาทิฏฐิแบบดิ่งสุดโดสุดโต่งนะ ต้องไม่เชื่ออะไรอะไรเลยนะเกี่ยวกับเรื่อง ราวความเป็นจริงของชีวิต เหมือนกับคล้ายๆกับยายหอยอ่ะเคยฟังเรื่องยายหอยไหม ที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก็ไม่ทรงไปโปรดนะทั้งที่บ้านอยู่หน้าวัดพระเชตวัน พระโมคคัลลานะก็ข้องใจว่าทำไมพระพุทธเจ้าถึงไม่ไปโปรดยายหอยที่บ้านอยู่ใกล้วัดพระเชตวัน ก็ทูลให้พระพุทธเจ้าไปโปรดพระพุทธเจ้าก็ก็ทรงบอกว่าโปรดไม่ได้นะว่ายายหอยเนี่ยเป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิ พระโมคคัลลานะก็เลยขอลองนะขอลอง ขอลองไปโปรดนะ ยายหอยเห็นแต่ไกลนะ กะว่าพระมาเนี่ย ไม่มีวันใส่บาตรแน่นอนนะเห็นพระโมคคัลลานะ บิณฑบาต เดินถือบาตรมาจะขอตัวเองเนี่ย ก็หันไปอีกทางหนึ่งนะ พระโมคคัลลานะก็ปฏิหารกายเพิ่มขึ้น ดักเอาไว้เป็นสองสองร่างนะ ยายหอยก็หันไปอีกทิศหนึ่ง ปฏิหารกายทั้งสี่ทิศเนี่ย เป็นสี่ร่างเนี่ยหันไปทางไหนก็เจอพระโมคคัลลานะ ยายหอยก็ มองขึ้นไปบนฟ้า พระโมคคัลลานะก็ปฏิหารกายบนฟ้าอีกนะเป็นร่างที่ห้า ยายหอยก็ ก้มลงไปที่พื้นดิน พระโมคคัลลานะก็ปฏิหารกายอีกข้างล่างนะใต้ดินนะ ทีนี้เหลือที่สุดท้ายนะยายหอยไม่ยอมแพ้ ยายหอยก็ ก้มลงไปที่อืม เปิดกระโปรงตัวเองนะเปิดผ้าถุงตัวเองแล้ว ก้มลงไปนะ ข้างใน พระโมคคัลลานะ ยอมแพ้เลยนะเจออย่างนี้เข้าไปยอมแพ้เลย ก็เลยอ๋อพระโมคคัลลานะก็เลยเชื่อว่าอ๋อมีอยู่จริงนะคนที่โปรดไม่ได้ เป็นนิยตมิจฉาทิฏฐิจริงๆเมื่อยายหอยละโลกไปแล้วก็ไปสู่โลกันตนรกเป็นภพภูมิที่หลุดออกไปจากภพสาม อายุยืนยาวมากมืดมากมืดที่สุดสำหรับคนใจมืดนะ เพราะฉะนั้น ก็จะไม่เกิดใน โลกันนะก็คือไม่เป็นนิยตมิจฉาทิฏฐินั่นเอง เมื่อเกิดเป็นมนุษย์ข้อเก้าจะไม่เกิดเป็นเพศหญิง หรือเป็นบัณฑิตบัณฑิตก็คือกระเทยนั่นแหละหรือเป็นอุภโตพยัญชนกคือคนมีสองเพศในร่างเดียวนะมีอวัยวะเพศชายและเพศหญิงอยู่ในร่างเดียวกันเรียกว่าอุภโตพยัญชนก เพราะฉะนั้นใครที่เกิดเป็นหญิงในชาตินี้นะ แม้ว่าคนคนนั้นเนี่ย จะ ตั้งความปรารถนาเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่ก็ไม่ใช่นิยตโพธิสัตว์อย่างแน่นอน เพราะถ้าเป็นนิยตโพธิสัตว์แล้วเนี่ย ชาตินี้ต้องไม่เกิดเป็นหญิงอย่างน้อยก็คือต้องเกิดเป็นชายนี่คือหนึ่งในคุณสมบัติที่จะได้รับ พุทธพยากรณ์นะ เพราะฉะนั้นคนเกิดเป็นหญิงก็ ยังไม่ใช่ นิยตโพธิสัตว์แน่นอน ข้อสิบย่อมไม่ทำอนันตริยกรรมห้าอย่าง คือไม่ฆ่าพ่อไม่ฆ่าแม่ไม่ฆ่าพระอรหันต์ไม่ทำให้พระพุทธเจ้าห่อพระโลหิตไม่ทำให้สงฆ์แตกแยก ห้าอย่างนี้ไม่ทำนะ ข้อสิบเอ็ดเมื่อเกิดเป็นมนุษย์ย่อมไม่เป็นโรคเรื้อนโรคร้ายแรงนะโรคติดต่อร้ายแรงโรคเรื้อนไม่เป็น เป็นที่รังเกียจของผู้คนนะ ในการชวนผู้คนทำความดีเนี่ยทำได้ยาก ก็จะไม่เกิดเป็นโรคเรื้อนโรคติดต่อร้ายแรง ข้อสิบสอง เมื่อเกิด ในสัตว์เดรัจฉานนะย่อมเป็นสัตว์ประเภทที่กายไม่เล็กกว่านกกระจาบและไม่ใหญ่ไปกว่าช้าง ก็คือ ถ้าวิบากกรรมได้ช่องส่งผล ระหว่างที่สร้างบารมีภายหลังได้รับพุทธพยากรณ์เรียบร้อยแล้วเนี่ย เมื่อพัดไปสู่อบายภูมิไปเกิด ไปกำเนิดในภูมิของสัตว์เดรัจฉานเนี่ยกายก็จะไม่เล็กไปกว่านกกระจาบเพราะว่าถ้ากายเล็กกว่านกกระจาบเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเกิดเป็นจิ้งจกตะขาบเป็นหนอนเป็นไส้เดือนเป็นกิ้งกือเป็นยุงเป็นมดอะไรพวกนี้จะไม่เกิด มันไม่มีสมองมันไม่รู้เรื่องอะไรนะ แต่ก็จะกายก็จะไม่ใหญ่ไปกว่าช้างเพราะว่าถ้าใหญ่กว่าช้างเช่นปลาวาฬอะไรพวกนี้นะ ใหญ่กว่าช้างก็ ชีวิตก็มีแต่เรื่องของคิดแต่เรื่องการ กินนะการดำรงชีวิตด้วยการกินการล่าพวกนี้นะ ก็จะ ไม่สามารถที่จะทำความดีในภูมิของสัตว์ได้ เช่นสัตว์พระโพธิสัตว์ที่เป็นสัตว์เนี่ยก็สามารถทำความดีอ่อนๆได้นะเช่นเกิดเป็นจ่าฝูงอย่างเงี้ยคอยช่วยเหลือบริวาร เพราะฉะนั้นก็จะกายไม่เล็กกว่านกกระจาบและไม่ใหญ่ไปกว่าช้างถ้าเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานนะ ข้อสิบสาม ไม่เกิดเป็นขุปปิปาสิกะเปรตก็คือเปรตผู้มีความหิวกระหาย ไม่เกิดเป็นนิชามะตันหิกะเปรตเปรตผู้ ถูกความอยากเผาผลาญ ไม่เกิดเป็นกาลกันชิกาสูรก็คือเปรตชนิดหนึ่งที่ตัวสูงใหญ่มากเปรตพวกนี้จะไม่เกิด อันนี้สงส์ข้อสิบสี่ไม่เกิดในอเวจีมหานรกและโลกันตนรก คือนรกอเวจีนะนรก กลุ่มที่ลึกที่สุด ทรมานมากอายุยืนมาก นะสัตว์นรกถูกไฟเผาตลอดเวลาเลยนะไฟมหานรกสีดำเผาตลอดเวลาเหมือนอย่างพระเทวทัตตอนเนี้ย แล้วโลกันตนรกก็มืดมากสำหรับเนียตมิจฉาทิฏฐิอายุยืนมาก ยิ่งกว่าอเวจีอีกนะ เย็นที่สุดคือโลกันร้อนที่สุดคืออเวจีแต่โลกันจะอายุยืนนานกว่ายังไม่รู้ว่าจะมาเกิดเป็นมนุษย์เมื่อไหร่จะไม่เกิดในสองภพภูมินี้แต่ อย่าลืมว่าเขาห้ามแค่อเวจีมหานรกกับโลกันตนรกแต่เขาไม่ได้ห้ามมหานรกนะ ไม่ห้ามอุสคานรกและไม่ห้ามยมโลกหมายความว่าแม้ได้รับอานิสงส์ ของนิยตโพธิสัตว์ก็คือไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพ สิบแปดประการเนี่ยไม่ไปอเวจีไม่ไปโลกันเนี่ยแต่เขาไม่ได้บอกว่าจะไม่ไปมหานรกหรือไม่ไปยมโลกไม่ไปอุสคานรก คือแสดงว่าสามารถพลัดไปเกิดในยมโลกในอุสคานรกในมหานรกขุมอื่นๆได้ อันตรายไหมเนี่ย อันตรายมากนะ คิดดูนะบารมีธรรมระดับนิยตโพธิสัตว์อ่ะ เป็นพระพุทธเจ้าแน่นอนแล้ววันหนึ่งเนี่ย ในอนาคตเนี่ย ยังสามารถ ทั้งเผลอไปทำบาปอกุศลและสามารถตกมหานรกขุมอื่นที่ไม่ใช่อเวจีได้ โอ้โหอย่างนี้น่ากลัวมากเลยนะเนี่ย บารมีธรรมระดับนิยตะยังขนาดเนี้ย แล้วเราลองคิดดูนะอย่างพวกเราอ่ะ บารมีธรรมอ่ะไม่เท่าท่านไม่เท่านิยตะโพธิสัตว์ มีโอกาสสูงมากเลยนะที่จะพลั้งเผลอไปมหานรกเนี่ย ถ้าไม่ติดตามครูบาอาจารย์ไม่ติดตามมหาครูบาอาจารย์ไปสร้างบารมีเองเนี่ยอันตรายมากเลยนะ อันตรายมากเลยเสี่ยงมาก ที่จะไปมหานรกแม้นิยตะยังพลาดได้ลองคิดดูนะนับภาษาอะไรกันเรา ตรงนี้ฝากไว้เป็นข้อคิด อันนี้สงข้อที่สิบห้า ไม่เป็นมารในสวรรค์ชั้นกามาวจรหมายความว่าถ้าเกิด ในภพภูมิของเทวดาเนี่ยก็จะไม่เป็นเทวดามิจฉาทิฏฐิ ไม่เป็น มารในสวรรค์ชั้นกามาวจรไม่เป็นเทวดาที่เป็นมารเหมือนอย่างพญาวสวัสดีมารนะที่ มาขวาง การ ตรัสรู้ธรรมของพระพุทธเจ้าในวันตรัสรู้ พร้อมกับเสนามารทั้งหลาย ก็จะไม่เป็นมาร ในสวรรค์ชั้นกามาวจร ข้อที่สิบหก ไม่เกิดเป็นอสัญญีพรหม ซึ่งเป็นพรหมที่มีแต่รูปร่างไม่มีความรู้สึกนึกคิด ศัพท์อีกอย่างเขาเรียกว่าพรหมลูกฟัก ก็คือ ระหว่างที่เป็นมนุษย์เนี่ยทำฌานสมาบัติเนี่ย ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่สว่าง อารมณ์แบบนี้ ถ้า ตายไปในขณะที่มีอารมณ์แบบนี้ไม่สุขไม่ทุกข์ไม่สว่างเนี่ย ตายไปขณะนั่ง ก็ไปเป็นพรหมลูกฟักในชั้นพรหมชั้นเนี้ยก็จะไปนั่งอยู่บนนั้นแหละยาวนานนะไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนกับเจ้าชายนิทราเจ้าหญิงนิทราเนี่ยไม่รู้เรื่องอะไรเลยเสียเวลาสร้างบารมีนานมากถ้านอนตายก็ไปนอนอยู่บนพรหมชั้นนี้ถ้ายืนตายก็ไปยืน ถ้ากำลังก้าวก็กำลังก้าวอยู่บนพรหมชั้นนี้นั่นเสียเวลามาก หรือ ไม่ไปเกิดในพรหมชั้นสุทธาวาส พรหมชั้นสุทธาวาสเนี่ยมีอยู่ห้าชั้นในการเรียกว่าพรหมชั้นปัญจสุทธาวาสเป็นภพภูมิของพระอนาคามี พรหมชั้นนี้ก็คือตอนเป็นมนุษย์เนี่ยบรรลุธรรมในระดับที่เป็นพระอนาคามี แล้วจะไปปฏิบัติธรรมชั้นเนี้ย เพื่อ บรรลุเป็นพระอรหันต์เข้านิพพานในพรหมชั้นนี้ เพราะฉะนั้น ถ้าไปเกิดในพรหมชั้นเนี้ยก็แสดงว่าจะต้องเข้านิพพานนะ ถ้าเข้านิพพานปุ๊บเนี่ยก็ ไม่ได้มาตรัสรู้ธรรมเป็นพุทธเจ้า เพราะฉะนั้นคนที่เป็นนิยตโพธิสัตว์ก็จะไม่เกิดในพรหมชั้นนี้เพราะว่าจะต้องเป็นพุทธเจ้าเพราะถ้าไปอยู่พรหมชั้นนี้ก็คือแสดงว่าจะต้องเป็นพระอรหันต์ ในพรหมชั้นปัญจสุทธาวาสนั่นเองนะ อานิสงส์ข้อที่สิบเจ็ดไม่เกิดในอรูปภพ เพราะว่า พรหมชั้นนี้เป็นพรหมที่ทำฌานสมาบัติโดยที่ไม่มีรูปกำหนดมาเป็นอารมณ์มีอายุยืนยาวมาก อย่าง อาราลดาบสและอุทกดาบสอาจารย์ของ พระมหาบุรุษเนี่ย เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยก็ทรง แผ่ขาดพยานว่าผู้ใดที่มีบุญมีบารมีมากพอที่จะ สามารถที่จะบรรลุธรรมได้ก่อนใครก็เห็นว่าอาจารย์ทั้งสองเนี่ย มีบุญที่จะบรรลุธรรมได้ก่อนใคร แต่ไปเห็นอาจารย์ทั้งสองไปเกิดในอรูปภพ ซึ่งก็คือพรหมชั้น อากินจัญญายตนะกับเนวสัญญานาสัญญายตนะ ทั้งอาราลดาบสและอุทกดาบส จึงไม่สามารถโปรดได้ เพราะฉะนั้นก็จะไม่ไปเกิดในภพชั้นนี้นะโปรดไม่ได้เทศสอนไม่ได้ต้องรอเสื่อมจาก ฌานสมาบัติอย่างเดียว เสียเวลาสร้างบารมีนะ อานิสงส์ข้อที่สิบแปด จะไม่เกิดในจักรวาลอื่นจะเกิดเฉพาะในจักรวาล ที่ตัวเองเคยอยู่เท่านั้นเพราะถ้าไปเกิดในจักรวาลอื่นเนี่ย จะทำให้พลัดกับหมู่คณะของตัวเองที่ตัวเองสั่งสมให้พลมาสร้างบารมีมากับผู้คนและสรรพสัตว์มากมายเนี่ยหลุดไปอยู่นอกวงโคจรไม่ได้มาเจอกันกับคนที่ตัวเองเคยชวนสร้างบารมีมา เพราะฉะนั้นก็จะไม่เกิดในจักรวาลอื่นนั่นเอง นี่คืออานิสงส์ของนิยตโพธิสัตว์ ก็คือไม่เข้าถึงฐานะแห่งความอาภัพ 18 ประการ